กูท้องเสียอะไปส่งเอกสารแค่นู่นเลยดิ
โอ้มึงงานเร่งด้วยเนี่ย
ถ้าภายใน15นาทียังมาไม่ถึงนะคะฉันจะแจ้งบริษัทว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงานที่นู่นนะคะ แหมมาได้สักทีนะ
มึง
ว่าไงวะ
ว่างปะวะ
เออก็ว่างอยู่ให้ช่วยอะไรวะ
กูท้องเสียอะไปส่งเอกสารแค่นู่นเลยดิ นะมึงปวดท้องไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออเออก็ได้วะ
เออเนี่ยเอกสาร นี่มือถือกูเปิดแมปให้แล้วรบกวนด้วยนะ
โอ้มึงงานเร่งด้วยเนี่ย
เออรบกวนนะมึงโทษทีโทษที
งานก็รีบ ยังมาช้าอีกถ้างานฉันเสร็จไม่ทันนี่ใครจะรับผิดชอบ ไม่ทนละ ฮัลโหลค่ะอยู่ไหนแล้วคะ เลทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ต้องมาอ้างว่าหลงทางเลยค่ะบ้านฉันหาง่ายกว่าเซเว่นนี่ค่ะถ้าภายใน15นาทียังมาไม่ถึงนะคะฉันจะแจ้งบริษัทว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงานที่นู่นนะคะ
เอ้าอะไรวะแทนที่จะช่วยเร็วขึ้น
แหมมาได้สักทีนะ
How did I get so lucky? I die when I look in your eyes, then I come back alive when you touch me. You're the one for me, so here I am to give all I have. I'm in love with you, and you know that it's true. You can always count on me to carry.
เออ ไม่ใช่แม่คนเดิมนี่นะ
อ๋อครับ ผมมาส่งแทนครับแมสคนเดิมไม่สบาย
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เอามาส่งให้อ่ะ
เออไม่เป็นไรครับผมเต็มใจครับ
ขอโทษจริงๆนะคะที่พูดจาไม่ดีอะค่ะพอดีงานค่อนข้างเร่งค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมผิดเองครับที่มาช้า
คุณคงไม่ชินทางอะค่ะฉันใจร้อนเอง
อืมงั้นผิดคนละครึ่งแล้วกันครับ
ค่ะได้ค่ะ
รอบหน้าผมจะมาให้ตรงเวลานะครับ
จะมาอีกใช่ไหมคะ
เออครับ
โอเคค่ะ
งั้นผมไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะ ขับรถดีๆนะคะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะมึงทันปะ
สวย
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเออเออทันทัน
เออแล้วไป ขอบใจมากมึง
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงเป็นไงบ้างวะดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วนะ
ไปหาหมอปะเฮ้ยเรื่องงานกูช่วยมึงได้เลยนะเว้ยไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไร
เฮ้ยกูช่วยได้จริงๆไม่ต้องห่วงเลย
ไม่เป็นไรครั้งเดียวก็พอแล้ว
เออโอเค
ฮัลโหลมึง
ฮัลโหลว่าไง
มึงคือกูว่ากูเจอเนื้อคู่อะคือกูแบบว่าตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเจอเลยอะ
เดี๋ยวมึงรีบไปไหมเนี่ยไม่กลัวเขาเป็นคนแปลกๆมั้งเหรอวะ
ไม่หรอกมึงคือใจกูอะบอกเลยว่าคนเนี้ยคือใช่ มึงบอกกูหน่อยดิว่าต้องทำยังไงอะคือแบบกูจีบผู้ชายไม่เป็นอะ
โอ้ยก็ถ้ามึงจะเป็นขนาดเนี้ยก็แล้วแต่มึงเลยค่ะ
มึงกูเขินอะแค่คิดกูก็เขินแล้วอะ
โอ้ยเป็นหนักนะเนี่ยเพื่อนกูอะ
โม เดี๋ยววันนี้กูไปส่งของแทนให้นะ แช่ไปทำธุระนิดหน่อยวะ ช่วยหน่อยนะ
เออ รบกวนด้วยนะมึง
เฮ้ยรบกวนอะไรคนกันเองขอบใจมากเว้ย ไอโมเพื่อนรัก ช่วงนี้มึงดูเพลียๆนะ อ่ะเอาไป20ไปซื้อขนมกิน เดี๋ยวเอกสารน่ะกูไปส่งให้เอง
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวนายด่าอีก
เฮ้ยปะโถ มึงจะไปกลัวอะไรวะ ขอไว้เถอะนะ เฮ้ยขอบใจเพื่อน
แบ่งผมป่ะวะเนี่ย
ไอโมเพื่อนรัก
นะเอาไปเลย
เฮ้ยง่ายจังวะ
กูไม่ให้มึงก็จะเอาอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวก่อน มึงติดใจอะไรนักหนาวะ
ในที่สุดมึงก็อยากรู้สินะ
สุดยอดไปเลยเพื่อนรัก
ขอบใจมาก
ไปเอาไปเลย เฮ้ยเอกสาร
อันนี้ผมซื้อข้าวมาฝากครับ
ขอบคุณนะคะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
I went to the doctor, said I'm crazy for your love. Wrote me a prescription, but there's no cure for a crush. All I wanna do is take you home with me. I wanna make a move, I wanna make a move, but I'm too shy. I can't fall asleep without your arms around me. I guess I'm falling in love. Baby, you're my rock star, smashing all my
มาทำไมอ่ะ
เอาดอกไม้มาให้ครับ
guitars. One day I will charge you for breaking my heart. You're just like my sport car, driving fast, you go far.
When I'm sitting by you, we get high.
คุณสายัน ครับ นี่คุณจะไปไหนอะ ผมรู้นะว่าคุณน่ะชอบไปยุ่งกับงานคนอื่นเขาอะ หัดใส่ใจงานตัวเองบ้างนะ เมื่อวานคุณทำงานให้ผมพลาด คุณต้องแก้ไขให้ผมด่วน ทันที
มึงว่าเขามีใจให้กูปะ
ถ้าจากที่มึงเล่าอะนะ กูว่ามีใจล้านเปอร์เลย
มึงจริงเหรอกูเขินอะ
โอ้ยเบาจ้า แล้วนอกจากส่งของให้กันไปมา มีทำอย่างอื่นปะวะ
ไม่อะมึงคือแบบ เขาก็ไม่กล้าแล้ว กูก็ไม่กล้า
แหม ไหนว่าชอบนักชอบหนาไง ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้คลุมเครือนี่หว่าทำไมลีลาจังอะ แล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะคืบหน้าคะ ถ้าหลุดคนนี้ไปอะมึงจะไปหาจากไหนอีก วันๆก็อยู่แต่ในบ้าน กูนึกว่าเพื่อนกูเป็นแวมไพร์ไปแล้ว
โอ๊ยมึงคะเพื่อนคะหยุดด่าก่อนเนาะ มึงคือมันแบบว่า พอมันเอาเข้าจริงแล้วอะ มันก็เขินๆอะ
เอาน่าโตๆกันแล้วมึงหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วเนี่ยชีวิตมันก็ไม่แน่นอนปะถ้ามึงอยากได้คนนี้นะก็ควรชวนเขาไปเดทแบบจริงจังอย่าไปกลัว
โอเคเอาวะ เดี๋ยวกูจะลองดู มึงแค่นี้ก่อนนะเขามาแล้วอะ
เอกสารครับ
แล้วสายันไปไหนอะคะ
โอ้ลายนั้นน่ะนะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตหรอก
ฮะ ทำไมอะเขาเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ
โอ้ให้เกิดอุบัติเหตุยังจะดีสักกว่า
ไม่ได้นะ ฉันยังไม่ได้เดทกับเขาเลยนะ น้องพาพี่ไปหาเขาหน่อยได้ไหม นะไปเร็ว เร็วเร็วขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถ เร็วเร็ว
เดี๋ยว รู้เหรอว่าเขาอยู่ชั้นไหนอ่ะ
เออว่ะนี่มันออฟฟิศนี่ว่ะ อย่าบอกนะว่าใจร้ายไม่พาเขาไปหาหมออ่ะ บอกมาว่าสายันอยู่ชั้นไหน
ชั้นสาม เดี๋ยวดิ
สายยานเราทนไว้นะ
เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมอะ
เราไม่ได้เป็นอะไร แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็เราคิดว่าเธอบาดเจ็บอะดิเด็กนั่นนะมันหลอกเรา
ไปคุยกันข้างนอกป่ะ ยังไงอายไหมเนี่ย
จะเหลือเหรอ
ใจร้อนเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรกเลยนะ
ก็คนมันเป็นห่วง
อะไรนะ
ก็คนมันเป็นห่วง อยู่ดีๆก็ไม่มาไม่บอกไม่กล่าว นึกว่าเป็นฉากเศร้าในละครซะละ
ดูละครให้น้อยลงบ้างนะ
นี่
แต่เราก็ดีใจนะที่เธอเป็นห่วงเราอะ ไหนๆเธอก็เป็นห่วงเราขนาดนี้แล้วอะ งั้นเราลองมาคุยกันจริงจังขึ้นไหม
ไม่น่าเผยไตก่อนเลย นี่ก็เล่นตัวไม่ได้แล้วอะดิ
ร้ายนะเราเนี่ย
เออวันเสาร์เธอว่างเปล่า
จะชวนไปไหนอะ
อืมว่าจะชวนไป ดูหนังเดินเล่นถ่ายรูปเล่น หรือว่าจะไปสวนสนุกด้วยก็ดีนะเอ้ยหรือว่าสวนสัตว์ดี
ใจเย็นก่อนไปขนาดนี้วันเดียวไม่พอหรอก ไม่ต้องรีบ เรายังอยู่ด้วยกันอีกนาน
ไอ้บ้า
นี่ถ้าเป็นแฟนกันเราไม่ให้เธอทำงานที่บ้านแล้วนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กลัวเธอมีชู้เป็น messenger ดิ
ไอ้บ้าเอ้ย งั้นเราก็มีเป็นร้อยคนแล้วแหละเธอ